Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษ สาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่ สวัสดีครับ พอดแคสต์ตอนพิเศษกับสาระความรู้ ความหลากหลายทางชีวภาพ ศิลปะวัฒนธรรม และส่วนนานาชาติภายในอุทยานหลวงราชพฤกษ์ตอนที่ 45 กับผม เอิร์ธพงศ์กรมังไกรนาคครับ สำหรับ episode ที่แล้วนะครับ คุณตุ๊กตาปิ่นประภาเรืองนุกูล ได้เล่าถึงเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมภายนอกของหอคำหลวงเอาไว้นะครับ โดยได้เล่าถึงซุ้มประตูทางด้านข้างของหอคำที่มีการผสมผสานศิลปะตามลักษณะแบบล้านนาและแบบพุกามนะครับ นอกจากนี้ยังมีในเรื่องของหน้าต่างของหอคำหลวง โดยเป็นศิลปะที่ได้รับการผสมผสานระหว่างหน้าต่างแบบล้านนาและหน้าต่างแบบร่วมสมัยได้อย่างลงตัวอีกเช่นกันนะครับ หากคุณผู้ฟังคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ฟังเรื่องราวของสถาปัตยกรรมภายนอกหอคำหลวง สามารถกลับไปฟังได้ตั้งแต่ episode ที่ 40 ได้เลยนะครับ ส่วนสำหรับ episode นี้นะครับ จะเป็นตอนแรกที่เราจะพูดถึงเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับสถาปัตยกรรมภายในหอคำหลวงกันนะครับ คุณผู้ฟังเริ่มสนใจขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เชิญรับฟังกันได้เลยครับผม ก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับสถาปัตยกรรมในแต่ละส่วนของหอคำนะครับ ผมอยากเล่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่ประดับอยู่ภายในหอคำหลวงสักหนึ่งอย่างก่อนนะครับ สถาปัตยกรรมภายในหอคำหลวงจะประดับด้วยจิตรกรรมฝาผนังแบบล้านนา ที่บอกเล่าเรื่องราวพระราชกรณียกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาด้านต่างๆ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช ส่วนฉากประกอบทางด้านหลังจะเป็นภาพผืนป่าของประเทศไทยครับผม พร้อมด้วยพระราชจริยวัตรครั้งที่ยังทรงพระเยาว์ นอกจากนี้ยังมีประติมากรรมที่เป็นสัญลักษณ์ของทศพิธราชธรรมครับ ที่มีชื่อว่าต้นบรมโพธิสมภารประกอบด้วยใบโพธิ์จำนวน 21,915 ใบ ซึ่งจะมีจำนวนเท่ากับจำนวนวันทั้งหมดที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรทรงครองราชย์ตลอดระยะเวลา 60 ปีครับ เรามาเริ่มทำความรู้จักเรื่องราวเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมภายในหอคำหลวงกันได้เลยนะครับ สิ่งแรกนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้กับคุณผู้ฟังได้รู้จักก็คือม้าต่างไหมครับ คุณผู้ฟังอาจจะงงนะครับคำว่าม้าต่างไหมคืออะไร ม้าต่างไหมเป็นโครงสร้างตามลักษณะของวิหารล้านนาครับที่เขาจะใช้ลิ่มสลักเป็นตัวเชื่อมให้ไม้ติดกันแทนการใช้ตะปูในการยึดติดนะครับโดยม้าต่างไหมจะเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับที่จะค้ำตัวของหลังคาวิหารทั้งหมดเอาไว้ โดยจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งเฉพาะตัวเลยนะครับ ก็คือสามารถถอดออกไปประกอบที่อื่นได้นะครับ โดยที่มาของคำว่าม้าต่างไหม มาจากคำว่าบรรทุก โดยช่างล้านนาครับจะนำท่อนไม้มาเรียงซ้อนต่อกันเป็น3ระดับ เขาจะถูกจัดวางให้มีความสมดุลกัน โดยมีการลดหลั่นของหลังคาจากห้องประธานลงมาทางด้านหน้าและด้านหลัง เพื่อให้มีชั้นเชิงที่สวยงามนะครับ ส่วนสิ่งต่อมาที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังได้รู้จักนะครับ ก็คือเสาหอคำหลวง โดยเสาหอคำหลวงจะเป็นเสาที่มีขนาดใหญ่ ทางภาษาล้านนาจะเรียกเสาหอคำว่าเสาหลวง เขียนลวดลายด้วยรดน้ำปิดทองตลอดทั้งต้นครับ มีเสาบริวารทั้งหมด 7 คู่ เขียนด้วยลวดลายพันธุ์พืชหลากหลายชนิดเลย โดยจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับงานมหกรรมพืชสวนโลกครับ และจะมีเสาเพียง1คู่เท่านั้นที่เป็นคู่ประธานหลักของหอคำ เสาต้นนี้จะเขียนด้วยลวดลายรูปนาคดั้นหรือนาคกลางหาว โดยจะหมายถึงนาคกำลังให้น้ำ แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ เพราะว่าน้ำถือเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตต่างๆ ให้เติบโตขึ้นมาได้ครับ ส่วนตรงโคนเสาครับจะเขียนด้วยลวดลายสัตว์ในวรรณคดี และสัตว์ที่อยู่ในพุทธศาสนา และก็จะมีสัตว์คู่บารมีด้วยเช่นกันครับ นั่นก็คือช้าง นกหัสดีลิง นกกระเวก และพญานาคครับ โดยสัตว์ทั้งหมดจะหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเกษตรในเรื่องของน้ำ พืชพันธุ์ต่างๆ นอกจากนี้นะครับ ตรงส่วนโคนฐานธรณีจะทำอยู่ในลักษณะของบัวคว่ำ ด้านบนปลายเสาเป็นลวดลายของกลับขนุนหรือกีบดอกบัวซ้อนชั้นกันนะครับ จนมาถึงตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวสถาปัตยกรรมภายในหอคำหลวงใช่ไหมครับ แต่น่าเสียดายครับสำหรับ episode นี้เวลาได้หมดลงแล้วนะครับ ในตอนต่อไปคุณดาวจูนพรดาวรัตนเวียงพรมจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับส่วนต่างๆของสถาปัตยกรรมภายในหอคำหลวงเพิ่มเติมครับ โดยจะมีความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ได้แก่ภาพจิตรกรรมบนประตูทางด้านหน้าของหอคำ ต้นบรมโพธิสมภารและฉัตรสีทอง 9 ชั้นครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ต้องขอขอบคุณอุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่สำหรับเรื่องราวสาระความรู้ดีๆ ที่นำมาเล่าให้คุณผู้ฟังในวันนี้ครับ และเพื่อไม่ให้คุณผู้ฟังพลาดในตอนถัดไป คุณผู้ฟังสามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน Good Day Station Podcast ทาง YouTube TikTok และ Spotify ได้เลยครับผม สำหรับ episode นี้ผมเอิร์ธพงศ์กรวงไกรนาคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสถัดไปครับ สวัสดีครับ
Good Day Station Podcast สถานีเพื่อวันดีๆของคุณ ฟังเพลินทุกรส สนุกได้ทุกวัน
Good Day Station Podcast Special Episode with the Royal Park ราชพฤกษ์ Good Day Station Podcast ตอนพิเศษ สาระความรู้จากอุทยานหลวงราชพฤกษ์เชียงใหม่